ประเทศไทยได้กลับมาเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ในรอบตั้ง 18 ปีเลยนะคะ
ครับผม
ฟังดูแล้วมันควรจะเป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้น น่าดีใจ เป็นโอกาสให้เราได้โชว์ศักยภาพให้ทางอาเซียนเห็น
ใช่ครับ บรรยากาศมันควรจะเป็นแบบนั้น
แต่สถานการณ์ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ายังไม่ทันจะถึงพิธีเปิดวันที่ 9 ธันวาคมเลยด้วยซ้ำแต่ดราม่ากับเสียงวิจารณ์นี่ดังแซงไปหมดแล้วค่ะ
คือตอนนี้บรรยากาศมันก้ำกึ่งมากนะครับ ระหว่างความตื่นเต้นกับความกังวล
ใช่เลยค่ะ
มันเหมือนเราเตรียมจัดงานเลี้ยงใหญ่ แต่กลับมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นในครัวเต็มไปหมด วันนี้เราเลยจะลองเข้าไปดูในครัวนั้นแหละครับ ว่าปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากเรื่องที่เห็นได้ชัดที่สุดก่อนเลย
ครับ
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสนามแข่งขัน
ครับ ที่เป็นข่าวใหญ่ ๆ เลย
โดยเฉพาะฟุตบอลชายที่แข่งไปก่อนแล้ว เรื่องแรกที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วอาเซียนเลยก็คือ ไฟสนามราชมังคลากีฬาสถานดับค่ะ
เรื่องนี้ดังมากจริง ๆ คือมันไม่ได้ดับพรึบไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ดับพรึบแต่ว่าหลอดไฟมันเสียไปหลายดวงมากจนในสนามมันสลัวสลัวมืดมืด
อ๋อ
สื่อเวียดนามถึงกับพาดหัวเลยนะคะว่า มืดอย่างไม่คาดคิด มันเป็นภาพที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยจริง ๆ
แล้ววิธีแก้ปัญหานี่น่าสนใจกว่าอีกนะครับ จากข้อมูลที่ผมเห็นมาเนี่ย เขาบอกว่าสต็อกหลอดไฟสำรองที่สนามไม่มี
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการวิ่งไปขอยืมหลอดไฟจากสนามกีฬาที่โคราช
โคราชเลยเหรอคะ
ครับ จังหวัดนครราชสีมาเพื่อเอามาเปลี่ยนแบบเร่งด่วน คือมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่มันสะท้อนไปถึงการวางแผนขั้นพื้นฐานเลย
จริงค่ะ เหมือนเรารู้ว่าจะต้องใช้รถ แต่ไม่ได้เช็คเลยว่ามีน้ำมันหรือเปล่า แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ในวันเดียวกันเลยเกิดเรื่องเพลงชาติหายอีก
โอ้โห มีอีกเหรอครับ
มีอีกค่ะ คือก่อนแข่งฟุตบอลคู่ของลาวกับเวียดนาม ไม่มีการเปิดเพลงชาติของทั้งสองประเทศ
อ้าว แล้วนักกีฬาทำยังไงล่ะครับทีนี้
นักกีฬากับแฟนบอลในสนามก็เลยต้องยืนร้องเพลงชาติกันเองแบบไม่มีดนตรีประกอบ หรือที่เรียกว่าอาคาเพลล่านะคะ
โห ภาพที่ออกมาคงจะแบบน่าเห็นใจนักกีฬามากเลยนะครับ
ทั้งน่าเห็นใจแล้วก็น่าอัดสูในฐานะเจ้าภาพมาก ๆ ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจในมุมมองของผมนะ คือความผิดพลาดพวกเนี้ยมันดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลยนะ ไฟดับ เพลงชาติหาย แต่ถ้ามองลึกลงไป มันชี้ไปที่จุดเดียวกัน
จุดไหนคะ
คือความล้มเหลวในการปฏิบัติงานขั้นสุดท้าย หรือที่เรียกว่า last mile execution มันไม่ใช่ปัญหาการวางแผนใหญ่ ๆ ที่ผิดพลาด แต่เป็นปัญหาในรายละเอียดหน้างานที่สะท้อนว่าไม่มีคนตรวจสอบขั้นสุดท้าย
อ๋อ เหมือนไม่มีการซ้อมรันคิวอย่างจริงจัง
ใช่เลยครับ ซึ่งอาการแบบนี้มักจะเป็นสัญญาณของปัญหาที่ใหญ่กว่าในเรื่องความรับผิดชอบ
โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ความซวย แต่เป็นอาการของปัญหาที่ซ่อนอยู่ แล้วมันก็มีอีกนะคะ ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แต่มาพร้อมกันจนรู้สึกว่ามันไม่เล็กแล้ว
ครับ มีอะไรอีกบ้างครับ
อย่างกราฟิกขึ้นธงชาติผิดค่ะ ชื่อประเทศหนึ่งแต่เป็นธงอีกประเทศหนึ่ง หรือป้ายสปอนเซอร์ในสนามที่บางมุมดูเด่นกว่าโลโก้ซีเกมด้วยซ้ำ แล้วก็เรื่องตั๋วเข้าชมที่คนจองที่นั่งไปแล้ว แต่พอไปถึงหน้างาน
ที่นั่งไม่มี
ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งค่ะ
ฮะ อันนี้เหมือนเรื่องตลกเลยนะ แต่สำหรับคนที่เสียเงินซื้อตั๋วไปแล้วมันไม่ตลกเลย
ไม่ตลกเลยค่ะ แล้ววิธีแก้ปัญหาก็คือให้ไปหาที่ว่างนั่งเอาเอง กลายเป็นไปนั่งทับที่คนอื่นเขาจองมาเหมือนกันอีก
โกลาหลเลยสิครับทีนี้
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็ต้องลุกออกมาอยู่ดี มันทำลายประสบการณ์ของแฟนกีฬาไปหมดเลย แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้คือสิ่งที่คนนอกเห็นได้ชัดที่สุด
ครับ
แต่เรื่องในสนามก็ว่าวุ่นแล้วนะคะ ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือเรื่องที่เกิดกับคนที่เป็นหัวใจของงานจริง ๆ นักกีฬาของเราเองค่ะ
อืม โห เรื่องนี้น่าจะซีเรียสกว่า
ซีเรียสกว่าไฟดับหรือเพลงชาติหายเยอะเลย ประเด็นใหญ่สุดคือปัญหาเบี้ยเลี้ยงที่จ่ายล่าช้ามาก หลายสมาคมกีฬาออกมาพูดเรื่องนี้ โดยเฉพาะทีมมวยไทยที่ผู้จัดการทีมออกมาให้ข้อมูลว่า นักกีฬารอเบี้ยเลี้ยงมานานกว่า 3 เดือนแล้ว
3 เดือนเลยเหรอครับ นี่มันนานมากนะสำหรับนักกีฬาที่ต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตประจำวัน
นานมากค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าเบี้ยเลี้ยงสำหรับนักกีฬาหลายคน มันไม่ใช่แค่เงินค่าขนม แต่มันคือรายได้หลักที่เขาใช้ดูแลตัวเองและครอบครัว เพื่อที่จะได้ทุ่มเทให้กับการซ้อมได้เต็มที่
ใช่เลย
การที่เงินส่วนนี้ขาดหายไป มันส่งผลกระทบโดยตรงกับสภาพจิตใจและกำลังใจอย่างมหาศาลเลยนะครับ
ผลกระทบมันรุนแรงถึงขั้นที่เคยมีข่าวว่า นักกีฬาระดับท็อปของเราเกือบจะถอนตัวจากการแข่งขันมาแล้วนะคะ
โห ถึงขนาดนั้นเลย
ค่ะ อย่างคุณสุธิยาจิวเฉลิมมิตร นักกีฬายิงเป้าบิน หรือคุณพรพวีช่อชูวงศ์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวของเรา
ครับ
ในกรณีของคุณพรพวีเนี่ยคือ มีข่าวออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเธอจะถอนตัว โชคดีที่ตอนหลังมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหาได้ทัน เธอเลยตัดสินใจกลับมาแข่งอีกครั้ง แต่มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าปัญหามันหนักหน่วงจริง ๆ ค่ะ
การที่นักกีฬาที่ฝึกซ้อมมาทั้งชีวิต เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติ ต้องมาคิดเรื่องถอนตัวเพราะปัญหาการสนับสนุนขั้นพื้นฐานแบบนี้ มันเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งเลยนะ มันบอกเราว่าระบบการดูแลนักกีฬากำลังสั่นคลอนอย่างหนัก
แล้วเรื่องที่มาซ้ำเติมกำลังใจนักกีฬาอีกระลอกก็คือเรื่องเงินอัดฉีดค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องมันพีคขึ้นไปอีก
ครับ
คือก่อนหน้านี้ไม่นานผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เคยประกาศข่าวดีว่าจะเพิ่มเงินอัดฉีดสำหรับเหรียญทองซีเกมครั้งนี้ จากเดิม 300,000 บาทเป็น 500,000 บาท
โอ้โห ก็เป็นข่าวดีมาก ๆ เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนักกีฬากับสมาคมต่างๆ ก็ดีใจกันยกใหญ่ มันเป็นเหมือนรางวัลใหญ่ที่รออยู่ปลายทาง
เดี๋ยวนะครับ จากที่ฟังมานี่แสดงว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้เพิ่ม
ถูกต้องค่ะ
เอ้า เกิดอะไรขึ้นครับ ประกาศไปแล้วทำไมถึงกลับคำได้ขนาดนี้
นั่นนะสิคะ จากข้อมูลที่สื่อรายงานมา ระบุว่า หลังจากการประกาศข่าวดีไปแล้ว พอมีการประชุมบอร์ดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจริง ๆ ผู้จัดการกองทุนกลับแจ้งในที่ประชุมด้วยคำสั้น ๆ แต่ทำลายความหวังทุกอย่างว่า
ว่า
กองทุนไม่มีเงินค่ะ
โห พูดกันตรงๆแบบนี้เลยเหรอครับ
ค่ะทำให้ข้อเสนอการเพิ่มเงินอัดฉีดถูกปัดตกไป แล้วก็ต้องกลับไปใช้อัตราเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2561 คือเหรียญทอง 300,000 เงิน 150,000 ทองแดง 75,000 เหมือนเดิมทุกอย่าง
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับการดูแลนักกีฬาในภาพใหญ่ มันคือการทำลายความเชื่อมั่นซ้ำสองเลยนะครับ ครั้งแรกคือเบี้ยเลี้ยงที่ช้า ครั้งที่สองคือความหวังเรื่องเงินอัดฉีดที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็ถูกทำลายลงไป
ใช่ค่ะ มันบั่นทอนจิตใจมาก
มันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเงินแล้ว แต่มันคือเรื่องของคำสัญญาและความน่าเชื่อถือของผู้ใหญ่ในวงการกีฬาด้วย
ท่ามกลางความวุ่นวายขนาดนี้ คนที่รับผิดชอบเขาว่ายังไงกันบ้างคะ มีคำอธิบายที่ฟังขึ้นไหม
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ
มนัสพรหมเผ่าก็ออกมาชี้แจงอยู่นะคะ ท่านก็ยอมรับทุกคำวิจารณ์ แต่ก็ให้เหตุผลว่ารัฐบาลชุดเนี้ยเพิ่งเข้ามาสารงานต่อจากรัฐบาลชุดก่อนทำให้มีเวลาเตรียมตัวน้อย
เป็นคำชี้แจงที่ค่อนข้างเป็นสูตรสำเร็จนะครับ คือชี้ไปที่ปัจจัยภายนอก อย่างเวลาและงบประมาณที่ได้รับมา
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็มีการเปรียบเทียบกับซีเกมครั้งก่อนที่กัมพูชาด้วย บอกว่าที่งานของเขาดูยิ่งใหญ่อลังการได้ขนาดนั้น เพราะมีประเทศจีนคอยสนับสนุนเงินทุนและช่วยจัดงานอยู่เบื้องหลัง
แต่การเปรียบเทียบแบบนั้นมันยุติธรรมหรือครับ ในเมื่อประเทศไทยมีประสบการณ์ในการจัดมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติมามากกว่ากัมพูชาหลายเท่า
นั่นสิคะ
การอ้างว่าเราไม่มีเจ้าภาพใหญ่มาช่วยมันฟังดูเหมือนเป็นข้อแก้ตัวไปหน่อยไหม ในเมื่อศักยภาพพื้นฐานเราควรจะทำได้ดีกว่านี้
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แล้วทางฝั่งผู้ว่าการกกทคุณก้องศักดิ์ยอดมณี ก็ให้คำอธิบายในรายละเอียดมากขึ้นไปอีก อย่างเรื่องงบที่น้อยกว่ากัมพูชา ท่านก็ยอมรับว่าจริง
ครับ
ของเราใช้งบประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท ส่วนกัมพูชาใช้ไป 3,000 กว่าล้าน แต่เหตุผลก็เพราะว่าเรามีสนามกีฬาและโครงสร้างพื้นฐานพร้อมอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสร้างใหม่เหมือนเขา
ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฟังดูสมเหตุสมผลในระดับหนึ่ง แต่คำถามคือ แล้วทำไมงบที่ควรจะเหลือจากการไม่ต้องสร้างสนาม ถึงไม่ถูกนำมาใช้กับการบริหารจัดการให้มันราบรื่นไร้ที่ติล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ในเมื่อเราประหยัดค่าก่อสร้างไปได้เยอะ ก็น่าจะทุ่มงบไปที่การจัดงานให้ดีที่สุดได้ใช่ไหมหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ส่วนเรื่องเบี้ยเลี้ยงที่ล่าช้า คุณก้องศักดิ์ก็อธิบายว่า มันเกิดจากการที่ชนิดกีฬาที่แข่งขันมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด
อ๋อ
จากแผนเดิมมีแค่ 30 กว่าชนิด แต่สุดท้ายไปจบที่ 50 ชนิดกีฬาทำให้งบเบี้ยเลี้ยงที่ต้องจ่ายมันบานปลายเพิ่มขึ้นอีกกว่า 200 ล้านบาท
โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมาก
ค่ะ ซึ่งงบเดิมที่มีอยู่มันไม่พอ ก็เลยเกิดความติดขัดในการเบิกจ่าย
พอเราฟังคำชี้แจงทั้งหมดจะเห็น pattern ที่ชัดเจนเลยนะครับ คือจะวนอยู่กับ 3 เรื่องหลักๆ งบจำกัด เวลาเตรียมตัวน้อยเพราะรับงานต่อ และปัญหาขัดข้องทางเทคนิคเฉพาะหน้า
ค่ะ
แต่มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่ชี้ไปที่รากของปัญหาที่ลึกกว่านั้นมากครับ เขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่เรื่องงบหรือเวลา แต่ชี้ไปที่ความไม่ต่อเนื่องทางการเมือง
ความไม่ต่อเนื่องทางการเมือง ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง
คือในช่วงเวลาของการเตรียมงานซีเกมครั้งนี้ ตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2568 ประเทศไทยเราเปลี่ยนรัฐบาลไปถึง 3 ชุด และมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาถึง 4 คน
โห 4 คนเลยเหรอคะในเวลาสั้นๆ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีหรือรัฐบาล นโยบายก็ต้องเปลี่ยน แผนงานที่วางไว้ก็อาจจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ทีมงานก็ต้องปรับตัวเข้าหาผู้บริหารคนใหม่
การประสานงานก็สะดุดหมดเลยสิคะ
ถูกต้องครับ มันขาดความเป็นเอกภาพ เนี่ยจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้การเตรียมงานในภาพรวม มันกระท่อนกระแท่นจนมาเกิดปัญหาหน้างานอย่างที่เราเห็นกัน
หาเยอะขนาดนี้ แน่นอนว่าเสียงสะท้อนจากสังคมและการเมืองก็ดังระหึ่มเลย
ครับ
พรรคเพื่อไทยถึงกับออกมาวิจารณ์แรงๆเลยว่า การจัดการที่ล้มเหลวครั้งนี้กำลังทำให้ประเทศไทยกลายเป็นตัวตลกของภูมิภาค
โอ้โห
แล้วก็ชี้ว่ามันเกิดจากความสะเพร่าของฝ่ายจัดไม่ใช่เหตุสุดวิสัยค่ะ
เป็นการใช้คำที่รุนแรงมากนะครับ แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่า เรื่องนี้มันถูกยกระดับจากการเป็นแค่เรื่องกีฬา ไปเป็นเรื่องของหน้าตาและศักดิ์ศรีของประเทศ บนเวทีการเมืองระหว่างประเทศไปแล้ว
แล้วไม่ใช่แค่เสียงจากนักการเมืองนะคะ ในแวดวงคนทำงานเองก็มีดราม่าที่ตอกย้ำภาพความไม่เป็นมืออาชีพออกมาเหมือนกัน มีกรณีของคุณเรืองฤทธิ์สันติสุข ซึ่งเป็นนักออกแบบแสงและโชว์ชื่อดังของประเทศ
อ๋อครับ ผมเคยได้ยินชื่อท่าน
ท่านออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียเลยว่า ทีมของเขาเตรียมงานสำหรับพิธีเปิดปิดซีเกมส์มานานถึง 7 เดือน แต่สุดท้ายถูกเทงานกระทันหันโดยไม่ได้รับค่าจ้าง
อะไรนะครับ โดนเทงานเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาอ้างว่าน่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายใน
พอมีเรื่องแบบนี้ออกมามันยิ่งทำให้คนตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการโครงการใหญ่ ๆ ระดับประเทศแบบนี้มากขึ้นไปอีกนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความผิดพลาดแล้ว แต่เป็นเรื่องความน่าเชื่อถือขององค์กรผู้จัดงานด้วย
และท่ามกลางพายุคำวิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาแบบนี้ ท่าทีล่าสุดจากกกท.ก็คือการออกมาประกาศว่าจะเตรียมดำเนินการทางกฎหมายกับคนที่วิจารณ์โดยใช้ข้อมูลที่เป็นเท็จ
อืม
ซึ่งก็ยิ่งทำให้บรรยากาศโดยรวมมันตึงเครียดขึ้นไปอีกค่ะ
การขู่จะดำเนินคดีนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากในเชิง การสื่อสารภาวะวิกฤตนะครับ มันมองได้สองมุมเลย
ยังไงคะ
มุมหนึ่งอาจจะเป็นความพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ข้อมูลที่บิดเบือน สร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ แต่อีกมุมหนึ่งมันก็อาจถูกมองว่าเป็นการพยายามปิดปากคนวิจารณ์ และไม่ยอมรับฟังปัญหา
ซึ่งถ้าคนส่วนใหญ่รู้สึกแบบหลัง
อาจจะยิ่งส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของผู้จัดมากกว่าผลดีด้วยซ้ำไปครับ
ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ตั้งแต่ความผิดพลาดหน้างานที่ดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แต่กลับสะท้อนปัญหาใหญ่ ไปจนถึงปัญหาสวัสดิภาพนักกีฬาที่ถูกละเลย
ครับ
คำชี้แจงเรื่องงบประมาณกับเวลา และรากของปัญหาที่อาจจะมาจากความไม่ต่อเนื่องทางการเมือง มันเหมือนทุกอย่างประดังเข้ามาพร้อมกันใส่ซีเกมครั้งนี้เลย
ใช่ครับ และมันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมาก ๆ ขึ้นมา ในขณะที่พิธีเปิดกำลังจะมาถึงในวันที่ 9 ธันวาคมนี้แล้ว ความท้าทายที่แท้จริงของผู้จัด อาจจะไม่ใช่แค่การซ่อมไฟในสนามให้สว่าง หรือแก้ปัญหาระบบเสียงให้บางอีกต่อไปแล้ว
แต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น
ครับ ความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้นคือ จะสามารถฟื้นฟูศรัทธา และขวัญกำลังใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกลับมาได้ทันเวลาหรือไม่
ทั้งจากตัวนักกีฬาเอง ประชาชนเจ้าบ้าน
ใช่ครับ ทั้งจากตัวนักกีฬาเองที่กำลังใจตกต่ำ ประชาชนชาวไทยในฐานะเจ้าบ้านที่กำลังรู้สึกผิดหวัง และสายตาของเพื่อนบ้านในอาเซียนที่กำลังจับจ้องเราอยู่
เป็นโจทย์ที่ใหญ่และท้าทายกว่าการแก้ปัญหาทางเทคนิคเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดกันต่อก็คือ การแข่งขันตลอด 2 สัปดาห์หลังจากนี้ที่นักกีฬาของเราจะลงไปสู้สุดความสามารถในสนาม มันจะมีพลังมากพอที่จะลบภาพความวุ่นวาย และความผิดพลาดในช่วงเริ่มต้นนี้ได้หรือไม่
หรือว่า
หรือว่าความเสียหายต่อชื่อเสียงของประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพได้เกิดขึ้นแล้วอย่างถาวร นี่คือสิ่งที่พวกเราคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ